สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม เป็นคืนที่ 2 นะครับ ก็กำลังเอาเครื่องขึ้นนะครับผม แผนกถ่ายนะฮะตอนนี้
มาประคอง ต้องมีแรงมาประคองเครื่อง
ฮะ
ต้องมีแรงมาประคองเครื่อง
ไม่ขอเยอะ
ไม่เป็นไร
ฮะ
มาใส่ก่อน
มันคันนั้นเนี่ย ตัวนี้ไปไหน
เข้าใจ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและเข้ารับชมนะครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผม หาดอยู่แถวหาดป่าตองนะฮะ
ลองโยกไปแรงมั้ย
ฮะ
ลองโยกไปแรงขึ้นมั้ย มาเล่น พอ พอ
เดี๋ยวมันเสร็จนะฮะ ประกอบเสร็จแล้วจะมาทำคลิปให้พี่น้องชมอีกรอบนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ